ยกขันหา อิมินาสักก่อน
อิมินา
อิมินา
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามะ
หาไม่พอ หาไม่พออามื้อนี้ขออนุญาตรับ อาสายธรรมะอีกสององค์เด้อ ไผสิอยู่จังไหนเป็นจังไหนให้ผู้ขาผู้แจ้งและมโนไทยผู้ขาขอรับลูกรับเต้า มาเป็นสายธรรม ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เอาคอยอรหังสัมมา อรหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
นะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางสรณังคัจฉามิไป
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไอ้ยังข้อแม่งขี่รถลงมาถึงข้อคือแดงๆนั่น
สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังโฆปนมะกตังละ
ตังโคปนะภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิติสันโธอภุปโต อิติปิโสภะคะวะอะระ
หังสัมมา
สัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสา
อาจารย์อยู่นี่ก็มองตอน
เทวมนุสสานัง ภะคะวะติ
นัตถิเม
นาทิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรังเอเตนะ
แต่บ่แต่ว่า
เตนะ
คันที่อันนี้เจ็บอีก
สาสเน
หมายถึงคันที่
พุทธังเมวัน
แต่ขันขยับขึ้นมาจังซี่
ว่าขยับก็ได้
ไหน
ว่าเอาติดอาจารย์
ปิอันตรายามิ มาเหสุขตเต
เนี่ยเพราะว่าตรงนี้มันบาง
อาจารย์นี่บอกเพิ่น
เจ็บร้อยไว้เอาเดี๋ยว เอาไปเพิ่ม
เอาว่าเจ็บนะอาจารย์เอาว่าเจ็บ
เอาเลยเขาเอิ้นเอ็นบ่ให้ไหวเส้นเอ็นเลยเจ็บ
ว่าคาตัว
เพราะว่ามันสะเทือนเอ็น
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโก
เดี๋ยวมันแห้งมันก็เศร้าดึงดอก
โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโญหิเนติ
ดาวบ่ต้องไป เดี๋ยวสีมันสิออก
มาติเม
นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะวัฏเทยังสัตุสาสเน ธัมมังเมวันตมาเนยะยังปุญญังปัจจุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม มหิสุงตัจเตจะสา
เกี่ยว ตรงวะ ตรงหรือยัง
ใส่ไป
ยกแขนเบิ่ง เอียงวะ ไปตรงแล้ว เพราะว่าแขนเราเวลาเรากดลงกับเวลาเรายกบ่คือกันเอ็นมันยืดไปยืดมา เบิ่งให้มันลงโต
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
พอดีไป
อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เบิ่งเอา ให้มันพอดีอ่ะ
ยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
เพราะว่าแขนเวลาหดเข้ากับเวลายืดออก
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
นังจตา
ริปุริสายุคานิอาถาปุริสาภุคลังเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
อาจารย์มาเป็นกำลังใจให้หน่อย
อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ
นัตถิเม
นาทิเมสรณังอัญญัง
ยกแขนขึ้น
สังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจเจนะ
ด้านนี้
วัฏเทยังสัตุสาสเน
โอเควะ
สังฆังเมวันดมาเนยะยังปุญญังปัจจุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเม
โอเควะ
มเหสุงสัจเตจะสา
กายเยลง
กายเยนะวาจายวเจตสาวาสังเกปิธัมมังสัพตังมยายังสังโฆปฏิคันหาตุติยังตังกาลังตเมสังวาริตุงวสังเก
นะโมสามจบ
อันนี้มันค่านาฬิกา
อ่า
นะโม
ว่า
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สีแดง สีดำ หมายถึงว่า มันสี
นะโมตัสสะ
ดำ
นะโมตัสสะ
วิกาละโพยัง
วิกาลโพยัง
อัตถิโลติ
อาติโลติ
กันโย
กันโย
สาธุโนโอกาสา
สาธุโนโอกาสะ
วันทามิพันเต
วันทามิพันเต
ภะติโลต
อาติโตติ
เหลือ เหลือแล้วก็ทิมเหลือแล้วก็ทิมเพราะว่า
สาธุ
สาธุ
มัน
นะโมตัสสะ
คันเทฟ้าไง
นะโมตัสสะ
มันเหลือหลายมันเสียดาย
คัจฉาหังกรณิโย
เพราะว่าอาจารย์ทิมเลย
อัจฉาหังการณิโย
แก้วตัวนึงก็ทิมแล้วตัวนึง
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
คัจฉานิ
ก็เลยได้ใส่
อัจฉานิ
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโมทามิ
อ่าเมื่อนี้ถือว่าขั้นต้นตั้งแต่ขนาด ทำวัดย่อยังว่าท่านพากันเข้าใจอยู่ ให้ไปทำให้มันถูกต้อง เออ การที่รับทำเป็นภาษาหมัวก้อนเสาขางได้เดียงขางได้นั่นแล้วมันบ่มันบ่แก่นบ่คงอยากให้ลูกให้หลานผู้ที่จะมารับธรรมมื้อนี้ ต้องอีกมีหน้าให้มันได้ไหว้พระรัตนศีลไตรได้สามอย่างให้มันได้ซะก่อน แล้วคำตัวนี้จังค่อยพอเขาจะว่า ต่อไปนี้ให้ว่าคำที่สิเข้ามาเป็นคำแท้ๆลูกหลาน นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
อะโหพุทโธ
อะโหพุทโธ
อะโหธัมโม
อะโหธัมโม
อะโหสังโฆ
อะโหสังโฆ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
คัจฉานิ
คัจฉานิ
เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นาขา
นาขา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
ตะโจ
สาธุโนพันเต
สาธุโนภันเต
คัจฉานิ
คัจฉานิ
สาธุ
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 อนุโมทามิสาธุเอา
สาธุ
อ่ะจุดธูปขึ้นสองทาง นั่งธรรมดาลูกนั่งธรรมดา จุดธูป สองทางเลยเด้อ เทียนตรงนี้ได้ป่ะ เทียนเทียนมา แล้วก็แบ่งกันไปตั้งจิตตั้งใจเอาเด้ พ่อพอปิดพัดลมตัวนี้ให้จักหน่อยเนี่ยนะ อาจารย์น้องช่วยปิดพัดลมตัวนี้ให้ผมเลย
พูดเลยครับ
จำคำเขาไว้ว่าให้ว่าพุทโธปล่อยจิตปล่อยใจไป
ตัวเดียวเด้อ
อย่าไปรัดใส่นะพุทโธ ปล่อยพุทโธปล่อยจิตปล่อยใจบัดนี้เพิ่นสิว่าหยังให้ว่าออกมา มันสิเป็นอีหยังให้ว่าออกมาเพิ่นสิว่าหยังรับรองว่าเพิ่นบ่ด่าหมาสีแม่กันแล้วกัน อ่าเพิ่นสิว่าของเพิ่นออกมาเอง อยู่มานานแล้ว เด้อ ฮัลโหลครับว่าปุ๋ยครับ ให้ ตั้งคำพอไหวเด้อมันแล้วถ้าเห็นแล้วอยากจะได้ ให้ถือว่านั่นเขาเป็นการล่องจิตล่องใจของเขา เอาหันหน้ามา เอาตั้งนะโมสามจบสององค์
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมม
หลับตา ห้ามลืมตา พ่อน้ำกลพอได้ป่ะเนี่ย พุทโธ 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 พุทโธพุทโธพุทโธต่อไปเอาสวด ปรายนาสตรีนาคาริบังโรปรปรตินาโรมันตาปฏิตาอาตินาคาโลโซ เรมนาปรานิมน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 ต์มนมา
นิมนต์เด้อค่ะนิมนต์นิมนต์นิมนต์นิม
มนมา มนมา มนมา
นต์นิมนต์เจ้าค่ะนิม
สัตติกา
นต์
ประสิตนาการสายนะ อาบาบาบาปตินาโมนามานาเรจตุตมรสาเยนาการสเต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 ย อ่า อ่ามาแล้วมาแล้วเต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 โตโมหะ
อันนิมนต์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 เจ้าค่ะนิม
สายนาพุทธานิมนต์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 ปารยนาสตมาติหัตตตตเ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 ต
นต์ นิมนต์เจ้าค่ะนิมนต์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 
โวยนามานะมาแล้วมาแล้วมาแล้วบูอายนาสติเตเตตารุเนี่ย อายาพุทธวตาเปิดปากเปิดปากออกมาพูดออกมาอายาสีโซนามาติเตสีโสยมาติเตอาลามูชตติเตอาโรสตมาโรโสโตยนาอุลามาลา เตเตเตโวตาตเตนะลุมากลาบุลาบุลาบุลาคนออกมาคนออกมาคนออกมานี่นารูโซโตยนะโรมันดาปริยนาสันตราเตตาโมโรโสยนะพุทธมาติอายาสตาอายาสตามาติเตเตโตโมโต อายานะพุทธมาติเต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 โตโตโตมาลาสตายนะอาลาตาเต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 โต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 มาเลสายนะพุทธมหายินากาลโสเยเยนะพุทธมาติอาจนะมาลาสตายนะ เตเตโมโรโสโตนะพุทธมาลาสตายนะอารุโตโตมาติตาตาติเอเตตาโรโสยนะ อ่ะผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลง อ่ะผ่อนลงก่อน อาจารย์ธรรมกรติยังใจยังไม่ไปเด้อ ตอนนี้ใจยังไม่เข้าถึงธรรมแท้ คือมันไม่ไปมันจะใส่แต่พุทโธอย่างเดียว อ่าอย่าไปกดใส่พ่อบอกแล้วแต่สลับลูกซวยมาแล้วแต่ปฏิกิริยายังมาให้เพราะว่าเพิ่นเพิ่งเข้า ต่อไปให้แบบว่าอย่าไปกดเด้ อย่าไปกดบัดนี้เสียร้องขึ้นยกสองร้องเบิ้งบัดเนี่ยเอาเบิ่งว่าสิเป็นจังไหนจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เอาตั้งนะโม
แม่นแม่นเป็น
พร้อมกัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ว่าเองบัดเนี่ย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทโธไป วันนี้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 วัน
อันนิมนต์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 
ละละ อีละ
นิมนต์นิมนต์
มาแล้ว
นิมนต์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 ปู่มนต์
อย่ามา มาแล้วมา
มนต์มนต์มนต์ตาตากาปฏิกากากาติตากาตะมุตนาตุตุกมนา
ลูกพระธรรมแสดงออกมา ลูกพระธรรมแสดงออกมา อาทิต โรสุยนะโคธามหา
ที่เป็นดาวยาที่ดากยาสุติปิดากยามา
ปุระมนาติเทนะโรสุยนะโอลา
เทวรังปันเตตริเมยสุรัญสังปัจสังกัจจโตสังกัจจโตเตเตจาบุญตามาโตตริสังโมริดามามามาเม
ริยา วุฒนาติ โอยา เสดาโมรามาตติเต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 โม
มาโตบุดาวาสังกัจจสังกัจมยเรเตสังกัจจโตติวรัง
โมคุมากลาสตายนะอาตาตาเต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 โอโรโซโต
ปันเตสังกัจสังกัจจสังกัจจโตเรเรจตังระเมยสุรปกัจจปุริจตังโรจสัพพะตังเวนะจัปสุรมาเยโตสังกัจจโตติตินากัจจโตสัพพะตังปัตสังกัจจเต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 
รามกนาสตายนะโอโตมาเตนะ ยานาติเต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  เอาลองปล่อยไหมต้องปล่อยให้ทำใหม่สวดโดยที่ต้องปล่อยทำใหม่สวด
อาจารย์ ลงก่อนยังติดอยู่
เอาลองปล่อยทำใหม่สวดคนเดียวปรายณสตรีนากตรุมันตปฏิเตเตโมรมะปรายณสตรมันตินากรูปรายณสตรีอันนาติเทเทเทโมรุมะกะระเทเทเทโมโรโซโตยนากุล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 าอูอูวาจิเตเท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 โมอาพอผ่อนลงลูกผ่อนลง เออผ่อนลงผ่อนลงผ่อนลงเด้อผ่อนผ่อนลงเดี๋ยวไปฝึกอยู่บ้านนะ มาทั้งสององค์นั่นแหละเพียงแต่แค่ว่าองค์ไหนเข้าอยู่องค์ในองค์ไหนเข้าออกมาแล้วตอนนี้กำลังอยากเริ่มแสดงออกแล้ว เมื่อทำจับแล้วมันจะรู้อย่างนี้นี่แหละ มาสิเลยเห็นบ่อาจารย์ดันโดดดงน่ะจะเป็นแบบนี้ละ อันนี้ไม้แห้งแต่กล้ายังบ่ทันกล้าแสดงออกอยู่ลูกได้เอาทูบไปปักไว้ตรงพระพุทธรูปไปลูกไป
โอ้มีแห้งต่อไป
เออ
มีแห้งหลาย
ช่วงอะไรเป็นบ่
จากช่วงแล้วบอก
เออนั่นแหละที่ได้หูจัก อ่า
อันว่าเจ็บให้ซักขึ้น
อ่าอาจารย์เพิ่นการันตีบ่เก็บให้ซัก
เออไปไปไม่เอ็นเอาเต็มที่
หายเด้อ
ไม่เอ็นเอาเต็มที่ เออ เออมันต้องจังซี่แหมบัดนี้ก็ไปสวด สวดอยู่บ้าน จะไปทำ